สวัสดีครับจาก อี วี Pro Shop นะครับผม วันนี้ทาง อี วี Pro Shop นะครับ จะพามาดูสามล้อไฟฟ้ารุ่น อี วี เก้าเก้า นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเบาะสไลด์นะฮะมีลูกค้าถามมาอยู่หลายคนว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูข้อแตกต่างนะฮะของแต่ละรุ่น เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากตัวเริ่มต้นกันนะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้นะฮะ นะครับตัวเริ่มต้นของเราจะเป็น อี วี เก้าเก้า เชานะครับ อ่าตอนหลังมาจะเปลี่ยนจากชื่อเชาแล้วนะฮะเป็นรุ่นหกศูนย์หนึ่งนะครับผม จะเป็นตะกร้าด้านหลังนะฮะ คือตัวโครงสร้างจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนมาให้ดูนะฮะ คือโครงสร้างก็จะเป็นแบบรุ่น standard ที่เบาะเลื่อนได้นะฮะเวลาเลื่อนเบาะ ก็จะเหยียบด้านข้างนะครับ อ่าเหยียบด้านข้างแล้วก็เลื่อนไปนิดนึงนะฮะครับผม อ่าจะเป็นสามที่นั่งนะครับ นี่นะฮะสามที่นั่งครับผมตัวนี้ตัว อี วี เก้าเก้า เชา หรืออนาคตจะเปลี่ยนเป็นหกศูนย์หนึ่งนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเชาเนี่ยเชาเนี่ยจะเขียนด้านข้างว่าเชานะฮะแต่ตอนหลังสติกเกอร์เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว เราก็จะเรียกเป็น อี วี เก้าเก้า หกศูนย์หนึ่ง นะฮะครับผม ตัว ด้านข้างนะฮะตรงบังโคลนด้านข้างจะเป็นพลาสติกนะครับผม อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับในในซีรีส์ของ อี วี เก้าเก้า นะครับ โอเคก็จะมีสีอยู่ประมาณนี้นะครับ แดงส้มม่วงนะครับ กับแล้วมีสีฟ้าด้วยนะฮะ กับแล้วก็เดี๋ยวมาดูรุ่นถัดมาครับรุ่นถัดมาก็จะเป็น อี วี เก้าเก้า Xbox นะครับ ตัว Xbox จะแตกต่างเรื่องโครงสร้างโครงสร้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะโครงสร้างตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่แล้วข้างหลังเป็นกล่องทึบ อ่าก็จะเป็นรุ่น step ถัดมาในส่วนของ อี วี เก้าเก้า นะครับซึ่งตัวนี้มอเตอร์เดียวกันมอเตอร์หกร้อยวัตต์นะฮะแบตเตอรี่ที่มาปกติจะเป็นสี่สิบแปดโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวถัดมานะครับจาก Xbox ขึ้นมานะครับ อ่าก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ อี วี เก้าเก้า นะครับเป็นเบาะเลื่อนเหมือนกันนะฮะเหยียบด้านข้างเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้จะพิเศษเรื่อง สีเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างไอ้ตรงบังโคลนด้านข้างนะฮะบังโคลนด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็นบังโคลนเหล็กนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะอยู่ระดับระดับเดียวกันกับ อี วี เก้าเก้า Xbox นะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมลืมให้ดู Xbox นะฮะ Xbox Xbox ด้านข้างตรงบังโคลนด้านข้างนะครับ บังโคลนด้านข้างก็จะเป็นเป็นเหล็กแล้วนะฮะ ครับ แล้วก็พนักพิงก็จะกว้างๆหน่อยนะครับในส่วนของ อี วี เก้าเก้า Xbox นะฮะ ครับผม ทางร้านจะเรียกว่าซีรีส์ เป็นลักษณะเป็นเบาะเลื่อนนะฮะเบาะเลื่อนเนี่ยจะเรียกเป็น อี วี เก้าเก้า นะครับเป็นเป็นในกลุ่มของ อี วี เก้าเก้า นะครับตัวนี้จะเป็น อี วี เก้า เอ็กซ์ สาม นะครับ ในส่วนของ เอ็กซ์ สาม เนี่ยโครงสร้างเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับโครงสร้างจะประมาณตัวเชา แต่โครงสร้างเขาเป็นรุ่นใหม่โครงสร้างแบบใหม่นะฮะจะสังเกตนะฮะโครงสร้างเขา อ่าเขาจะทำมาเป็นเฟรม เป็นรูปตัวลีนะครับเป็นสองชั้นซ้อนกันนะฮะ เดี๋ยวผมพับเก็บให้ดูนะฮะ จะเป็นดีไซน์ใหม่ครับตัวนี้ เป็นดีไซน์ใหม่ครับผม แล้วก็ตัว body เขาจะพ่นสีเป็นดำเงา เพื่อให้ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ ก็คือเป็นการทำ สไตล์แบบใหม่อะไรเงี้ยใช้ body ใหม่ แล้วก็ทำเบาะให้เป็นสี two-tone นะฮะ แต่มอเตอร์แบตเตอรี่เหมือนกันกับรุ่นเชานะครับ ครับแล้วก็ถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็น New Box นะฮะ New Box ก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกับตัว Xbox ตัวนี้จะเลื่อนเบาะผ่านแฮนด์ นะฮะพอเลื่อนเบาะปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ปรับเป็นสามที่นั่งได้เหมือนกัน ครับแข็งแรงเหมือนกันรับน้ำหนักได้ดีประมาณสักสองร้อยยี่สิบกิโลนะฮะ ตัวนี้ได้ option ในส่วนของการเลื่อนเบาะเพิ่มขึ้นมา New Box มอเตอร์หกร้อยวัตต์เหมือนกัน แต่รับประกันมอเตอร์ที่สองปีนะฮะเพราะว่าตัวนี้เราใช้มอเตอร์ ที่ค่อนข้างที่จะแบบอ่าเป็นยี่ห้อชั้นนำเลยอันดับหนึ่งเลย ในการทำรถไฟฟ้าสามล้อนะฮะ ก็จะเป็นยี่ห้อที่เราเลือกใช้ตัวนี้เขารับประกันให้ถึงสองปีนะครับ แล้วก็การออกตัวนะฮะถ้า New Box เนี่ยจะได้เรื่องการออกตัวของมอเตอร์นะฮะตัวมอเตอร์เองเนี่ยก็คือเวลาออกตัวเนี่ยค่อนข้าง smooth นะครับจะไม่กระชากเหมือนรุ่นเชารุ่น Xbox พวกนั้นจะออกตัวกระชากกว่านิดนึงนะฮะ ตัวนี้จะออกตัว smooth กว่านะครับทำให้ผู้สูงอายุขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ ครับแล้วก็เสียงมอเตอร์จะค่อนข้างเงียบกว่า นะฮะ แล้วก็มี การเลื่อนเบาะเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์ นะฮะตัวนี้วางโทรศัพท์ได้ชาร์จไฟได้นะครับที่เป็น option เพิ่มแล้วก็ระบบเสียงแตรแยกออกมานะครับชัดเจนแล้วก็เสียงถอย เสียงถอยเสียงไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ฮะตัวนี้ก็คือสามารถปรับเสียงก็คือให้ช่าง ปรับลดเสียงได้โดยที่ไม่ไม่มีผลกระทบกับทางเสียงแตรนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเวลาปรับเสียงเบาเสียงถอย เสียงไฟเลี้ยวก็จะ เบาลงไปเสียงแตรก็จะเบาลงไปด้วยนะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของตัวตะกร้าถ้าเป็นในส่วนของรุ่น New Box ตะกร้าก็จะมีถาดรองนะฮะตะกร้าจะโครงสร้างใหญ่มีถาดรองนะฮะ ครับแล้วก็ตัวช่วงหัวช่วงอะไรของเขาจะใหญ่และสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวบังโคลน บังโคลนด้านหลังนะฮะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะในส่วนของรุ่น New Box นะครับแต่ถ้ารุ่นรุ่น X-Box ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็รุ่น เอ็กซ์ สาม ที่ที่เราเห็นก็จะเป็นสีดำนะครับ โอเคแล้วก็รุ่นถัดมาตัวท็อปสุดในส่วนของ อ่าซีรีส์คล้ายๆกันนะฮะเป็นรุ่น อี วี เก้าเก้า นะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นที่ทางร้านจะเรียกว่า เอ็กซ์ แปด นะครับ เอ็กซ์ แปด จะเป็นหน้าฟีโน่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมสุด นะครับ ก็คือมันจะได้ส่วนของหน้าที่ เหมือนรถฟีโน่เลยครับมอไซค์ฟีโน่น่ารักน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น ดิสเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกด้านหน้าข้างหลังดัมเบรกนะครับ การเลื่อนเบาะก็จะเลื่อนคล้ายๆกับ ของในส่วนของ New Box นะครับผม เนี่ยการเลื่อนเบาะจากแฮนด์เหมือนกันนะครับ ปรับเบาะขึ้นมาครับผม ตัวนี้จะได้เรื่องหน้าที่ดูพรีเมียมขึ้นรายละเอียดงานถือว่าโอเคเลยครับก็คืองานค่อนข้างพรีเมียมตัวนี้จะเป็นล้อสิบนิ้วหน้าหลังเลยนะฮะความสูงของตัวรถก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง ครับข้างหลังก็เป็นกล่องเหมือนกันนะฮะเป็นกล่องพลาสติกเก็บของเหมือนกันโครงสร้างใหญ่โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตัวหน้าหน้าปัด นะครับ อ่าหน้าปัดหน้าจออะไรเงี้ยฮะก็จะดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะครับก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการ ได้รถออกแนวพรีเมียมนิดนึงสมรรถนะดีฮะตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์หกร้อยวัตต์เหมือนกันครับแบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์ยี่สิบแอมป์เหมือนกันนะฮะ แต่ได้รูปรูปโฉมที่ดู ดูเป็นเหมือนกึ่งมอไซค์กึ่งสามล้ออะไรเงี้ยฮะ ครับผม ในส่วนของ ซีรีส์ อี วี เก้าเก้า นะครับที่มีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นย่อยลงไปอะไรเงี้ย ก็ จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้า รู้สึกว่า ยังมีข้อสงสัย สามารถถามกับทางแอดมินถามกับทางร้านได้เลยนะครับที่ อี วี PROSHOP ครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท อี วี โปรช็อป ดอท คอม ครับผมครับผมมากครับสวัสดีครับ